มาจากบริษัท T A C Consumer จำกัดมหาชนนะคะ เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์ของทั้งในและต่างประเทศเป็น agent ในประเทศไทยติด หนึ่ง ใน สาม top ของประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันนี้เราดูแล ไอ พี หรือว่าลิขสิทธิ์ทั้งในและต่างประเทศ T A C C ตัดสินใจเข้าร่วมงานนี้นะคะ Licensing Show ASEAN นะคะ สองพันยี่สิบห้า เพราะว่ามันจะเป็นงานแรกของประเทศไทยที่สนับสนุน Creative Thai และ Creator Thai Licensing Thai เนี่ยให้สู่ระดับโลกและก็ชั้นนำ อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ ให้เข้ามา visit แล้วก็มาเยี่ยมชมงานนี้ คือต้องไม่พลาด เพราะว่ามันจะเป็นงานแรกในประเทศไทย ที่จะมีงานยิ่งใหญ่แบบนี้ เหมือนงานที่เราไปต่างประเทศ แต่เราไม่ต้องบินไปถึงต่างประเทศ เราสามารถเข้ามาดูงานตรงนี้แล้วก็หา Character หรือ Creator ใหม่ๆ หรือของที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย แล้วอาจจะเขาเรียกว่าเป็น business matchmaking หรือสนใจนำ Creator พวกนี้เนี่ยมาลงในสินค้าของเราเพื่อจะนำขายแล้วก็ทำรายได้ได้ เพราะฉะนั้นงานนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมงานนี้เพื่อจะมาหา opportunity แล้วก็สนับสนุนร่วมกันกับคนไทยทุกคนค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมบูธของ T A C C นะคะ สี่ถึงหก November นี้ในงาน Licensing Show ASEAN นะคะ สิ่งที่เราจะได้เห็นในบูธนี้ก็จะมี character ไทย character หมาจ๋าของวิทิตานะคะ ปังปอนหนูหินรามเกียรติ์แล้วก็จะมีของญี่ปุ่นโกอิเกะโนปอง แล้วก็จะมีตัวเกาหลีเบลลี่กอม แล้วก็มี Line Creator ด้วย อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดู แล้วก็มาเยี่ยมชมกัน เราจะคอยคุณอยู่ค่ะ